สวัสดีครับพบกับช่องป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 อง Channel นะครับผม วันนี้ มาดู รถ ขุดนะครับผม Caterpillar รุ่น สามหนึ่งสาม D2 GC นะครับผม เป็นรถขุดขนาด สิบสาม ตันนะครับผมรุ่นนี้ เครื่องยนต์อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเอ็ด กิโล เก้าสิบเอ็ด แรงม้านะครับ รุ่นนี้น้ำหนักเขาอยู่ที่ สิบสาม ตันกับอีก หนึ่งร้อย กิโลกรัมครับรุ่นนี้ครับผมเป็นรุ่นกลางๆนะครับ นี่ทำงานอยู่ที่บ่อดินนะครับ อยู่บ้านโนนรังนะครับ เออโอ้ กางเกงแตกเป้าเลยครับ <laughs> โอ้ยตาย จะเลิกงานแล้วครับผม อ่าผมจะพาออกมาไกลๆนะครับ นี่ครับสภาพบ่อดินครับ ไม่ทำนาแล้วครับข้าวราคาถูก ไม่ทำนาแล้วครับข้าวราคาถูกจะเลี้ยงปลาแทนเหมือนนโยบายนายกนะครับ นะครับ ก็น่าจะเคลียร์ หน้างานนะครับผมเคลียร์บ่อดิน ทำความสะอาดครับ ปั๊มนะครับปั๊มผลิตน้ำมัน ได้อยู่ที่ประมาณสองร้อยสามสิบลิตรต่อนาทีนะครับ แรงดันของ ปั๊มของเขานะครับผมอยู่ที่ ประมาณ สามหมื่นกับอีก ห้าร้อยกิโลปาสคาลนะครับ ครับผม ก็ถือว่าเป็นรถที่เร็วนะครับผมในรุ่นนี้ครับ แคทนะครับเรื่องงานหนักก็ต้องไว้ใจเขาแหละครับ ขุดหิน ถ้าเป็นตัว Next Gen นี่ใหญ่กว่านี้นะครับ ปุ้งกีอยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้า ลูกบาศก์เมตรนะครับหรือว่า ศูนย์จุดหกห้า คิวนั่นเองครับ จะปรับสภาพ จะปรับสภาพพื้นที่นะครับ ครับโดยเสี่ยนนท์ครับเสี่ยนนท์สายจกครับผมบ้านนนลังนะครับ ติดต่องานได้นะครับผม ในเขตพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดหรือว่าใกล้เคียงนะครับ ติดต่องานได้ครับผม มีรถดำ แล้วก็มีรถไถนะครับ ครับผมการหมุนสวิงของเขานะครับผมก็ถือว่าหมุนเร็วมากนะครับ อยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดรอบต่อนาที ครับพี่น้อง ไม่ไม่ไปคัด <laughs> เร็วครับเร็วเร็วค่ะครับรถ ถังน้ำมันเขาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบลิตรนะครับถังน้ำมัน ใช้เชื้อเพลิงเป็นดีเซลครับผมขอโทษที ส่วนหม้อน้ำเขาอยู่ที่สิบแปดลิตรนะครับผมระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ตัวนี้มีเทอร์โบนะครับ น้ำมันเครื่องอยู่ที่ สิบหกลิตรครับ สิบหกลิตรครับสำหรับน้ำมันเครื่องเครื่องมีเทอร์โบครับ เร่งเบาๆครับไม่ได้เร่งแรง ดูไปยาวๆครับ เลิกงานแล้วครับแต่ว่าแก ทำให้ถ่ายเฉยครับ ทำเล่นๆให้ถ่ายเฉยครับ ส่วนถังน้ำมันไฮดรอลิกเขาอยู่ที่เจ็ดสิบสามลิตรนะครับถังเก็บน้ำมันไฮดรอลิก แต่ว่าไฮดรอลิกในระบบมีแปดสิบหกลิตรครับ โอ้โอ้ เอาคือพ่อเสือ คือพ่อสิง โอ้ยเสือดาวครับเสือดาว ไม่ได้เอาเสือดาวมาปล่อยไว้นี่นี่ อ่าดูไปครับผมขับโดยเสี่ยนนท์นะครับ เสี่ยนนท์สายจกนนลังนะครับ บูมบูมของเขานะครับผมความยาวอยู่ที่ สี่เมตรกับอีกหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับ ความยาวของบูม ส่วนอาร์ม สองจุดห้า เมตรครับผม ความยาวนะครับ นะครับ ทำเล่นไปครับผมเลิกงานแล้วครับ ทำความสะอาดครับ ไปแล้วครับ นี่ครับเติมน้ำมันมือละสองถังครับ เครื่องกับเครื่อง เก้าสิบเอ็ดประมาณเก้าสิบเอ็ดแรงม้านะครับผม อืม ไปต่อครับไปต่อ เอาเอาเอาไปแล้วครับผม เดี๋ยวจะพาไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวตามไปครับ ท่านใดสนใจนะครับผมมีงานติดต่อได้นะครับ พื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดและใกล้เคียงครับผม กับรถไซส์นี้นะครับผมขนาดสิบสามตัน มือสิสั่นจังน้อยนะครับผม โอ้ <coughs> มีดาวเทียมนะครับผมมีดาวเทียมนะครับรถรุ่นนี้ นะครับดาวเทียมมันอยู่ที่อยู่นะครับอยู่ตรงหัวเก๋งครับตรงมุมเลยครับ วันนี้ได้ประมาณห้าสิบกว่าเที่ยวครับ โอ้ถึงงานแล้วครับ นอนบ่อเลยครับผมคนขับ คนขับแมคโครนอนบ่อเลยครับ กับเจ้าแคทสามหนึ่งสาม D2 GC อ่ารถดำไอ้ เคนเตอร์นะครับเครื่องไม่รู้เท่าไหร่ครับ แล้วก็มียันมา โอ้ อ่า นี่ครับยกสุดครับโอ้สูงมากพี่น้อง สูงมากครับ โอ้ น่าจะจอดแล้วครับ จอดนอนนี่ครับ ที่นอนเขา โอ้ลูกพี่ จอดแล้วครับ อ่ามาหาคนขับครับ อ่า เกียร์ดินออกจากดำครับ อ่า จะกดแห้งไรล่ะ <laughs> โอ้ ดินเหนียวครับ ก็ได้ติดดำ โอ้กระบะสอดไปแล้วครับ เร่งเบาๆครับ โรลเลอร์หกตัว แครีแคเรียหนึ่งตัวนะครับ นะครับ น่าจะจอดแล้วครับ จบงานครับ เอามาดูยันม่านะครับ ห้าสิบเอ็ดแรง ครับ ใช้ผานห้านะครับ ใบยี่สิบสี่นิ้วของ ซี เอ็ม ที นะครับ ยันม่าห้าสิบเอ็ดแรงรุ่น อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที ครับ ขายกันกับตัวสี่สิบเก้าแล้วครับ แต่ว่าเป็นรุ่นใหม่กว่านะครับ เลิกงานแล้วครับ นี่ลูกพี่ใหญ่ครับ ได้เที่ยวครับ <laughs> นี่ครับเสี่ยนนท์ครับผมติดต่องานได้นะครับผมพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดและใกล้เคียงนะครับผมโซน อำเภอเมืองนะครับ ครับผมวันนี้ขอลาไปด้วยแคท สามหนึ่งสาม D ทู นะครับ เป็นที่บ้านโนนรังนะครับ
ครับคอริยาเนี่ย
Caterpillar ครับ มี template ด้วยนะครับผมมุ้งกี ศูนย์จุดหกห้า คิวนะครับ น้ำหนักเขาอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบจุดสี่ กิโลกรัม ครับผม ขอลาไปด้วย
สองปี
รุ่นนี้ครับรถสองปีกับ
สองปี ห้าร้อย
หกร้อยแล้ว
หกร้อยชั่วโมง
หกร้อยห้าสิบชั่วโมงแล้วครับ ผมไปเบิ้งมาหัน ครับผม สวัสดีครับ สูบยาออกกล้อง จูด โสดครับผมโสดปะครับ คนขับ อยากได้เมียอยู่ครับ เดก้าเครื่องเท่าไหร่ได้
ร้อยเก้าห้า
ร้อยเก้าห้า ครับผมจบเลยแล้วครับ ลาแล้วครับอย่างเป็นทางการ bye bye จุ๊บจุ๊บฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ปุ๊กปุ๊กปุ๊กกดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะครับขอบคุณครับ